ตั้งแต่6 โมงนี่ก็จะเที่ยงคืนแล้วเจ้านายบอกให้มา เอ๊ะ หรือว่าไฟตกวะเจ้านายเราแกล้งหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอานะเจ้านายไม่เอาผมกลัวเห็นนะ ต้องได้อย่างนี้สิไฟอ่ะ
เป็นไงบ้างล่ะพ่อหนุ่ม
เสียงใครอ่ะ เรียกผมเหรอครับ
ใช่แล้วข้าเรียกเจ้านั่นแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจเสมออยู่ในใจเสมอ
รอบนี้ไม่เอาผีนะ
งานไม่มีเลยเหรอ
ใช่ครับผมช่วงนี้ไม่มีงานเลย
งั้นดีเลยข้ามีงานให้เจ้า3 เครื่อง
โอ้ขอบคุณมากเลยที่ส่งงานมาให้
โดยเจ้าจะต้องเป็นผู้เลือกเองหากเจ้าเลือกมาแล้วนั่นก็คือโชคชะตาของเจ้าถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าทำได้เจ้าเลือกเลย
เชดโด เอาเครื่องนี้แล้วกัน
ไม่เปลี่ยนใจแน่นะ
MacBook Air Model 2681 งั้นเราไปดูกันเลยครับ
เครื่องนี้เป็น macbook ของท่านยูไรมาในอาการจอแตกเจ้าคงจะต้องเปลี่ยนจอให้ท่านยูไรซึ่งเจ้ามีเวลาเพียง3 ชั่วโมงเท่านั้น และเมื่อเจ้าซ่อมสำเร็จแล้วเจ้าจะต้องออกตามหาพระถังซัมจั๋งเพื่อเดินทางไปชมพูทวีปนำ macbook เครื่องนี้ไปมอบคืนให้กับท่านยูไรโชคดีนะช่างหนึ่ง
Smile IT Service New Experience in Thailand. I am Smile IT Service เธอจะรักที่จะยิ้มขอยิ้มสมัครครับในทางไหนบ้างไหมครับที่จะรับและสดับจะไม่รับแน่นอนครับที่สัญญาแพทโกแพทแอร์แนทเครื่องแรกจอแตกแมเสือโทเขาไม่มีแจ้งเตือน ฟังแรงพอจังองค์ประพาจะโทรมาโนจีงาเขาโทรตามวัชลาพาเขาจางตอนตีสามน้องลูกหมีตอนตีสี่น้องยายีโทรมาด่าสรุปว่าไอโฟนมีปัญหางั้นเขาว่าครับพี่สมัยที่ช่วยด้วย ส่งสมนะครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานดีระดับมืออาชีพส่งสมได้ครับคุณพี่อะไรมียินดีจัดให้งานด่วนรวดเร็วทันใช้แจ้งปัญหารู้ราคาก่อนส่งเครื่องมือพร้อมทีมช่างพร้อมเช็คได้คุยกันง่ายๆครับพี่ Why do you need our services repair Apple products such as a MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Air, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, PC version, and minor repairs by qualified professionals. We focus attention to service. Customers trust us. Align attention is focused on the Core of our company, we work cream of premium services to our customers. We all thank you for your trust always. พวกเราสบายเพราะอยากให้คุณสมัยทั่วที่ดูแลคุณโดยช่างที่มีประสบการณ์และเราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ดีให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเพราะอยากให้คุณสมัยทุกเวลา Contact us smileitservice.com. บริการกับเราก็จะได้สมัยสมัยที่จริงดูแลด้วยความจริงใจต้องการอะไรรุ่นไหนสอบถามได้เลย smileitservice.com. ส่งนะครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานนี้เรามืออาชีพส่งนะครับคุณพี่อะไรนี่จะให้งานโดยรวดเร็วทันใจเช็คปัญหารู้ราคาก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมทีมช่างของฉันในที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานนี้เรามืออาชีพส่งนะครับคุณพี่อะไรนี่จะให้งานโดยรวดเร็วทันใจเช็คปัญหารู้ราคาก่อนซ่อมเครื่องมือพร้อมทีมช่างทอง
We focus attention to service. Customers trust us a lot and attention is focused on the core.
Smile IT Service Your experience in Thailand. I am Smile IT Service เธอจะรักที่จะยิ้มคอยยิ้มสมัครครับในทางไหนบ้างไหมครับที่จะรับและสดับจะไม่รับแน่นอนครับที่สัญญาแพทโกแพทแอร์แนทเครื่องแหลกจอแตกแบตเสือโทรเขาไม่มีแจ้งเตือน
เดี๋ยว นั่นมันอะไรวะน่ะข้าบอกว่าให้เอาของที่จำเป็นเท่านั้น คือแบบไมโครเวฟก็จำเป็นสำหรับเจ้า แต่ความจริงแล้วเนี่ยข้าว่าระหว่างทางไปชมพูทวีป น่าจะพอมีร้านสะดวกซื้อให้เจ้าได้แวะซื้ออะไรๆที่ไม่ต้องใช้ไมโครเวฟ แต่ถ้าเจ้าสบายใจก็ตามนั้นเฮ้อหัวจะปวดจริงๆ แล้วเจ้ารู้เหรอว่าพระถังซัมจั๋งอยู่ที่ไหน
เออว่ะ
เจ้าจงเดินทางไปสู่ภาคเหนือ จากนั้นเจ้าจะเรียกบริการ Grab หรือจะ Bolt หรือจะโบกแท็กซี่ก็แล้วแต่เจ้า ตั้งพิกัดไปที่ป่าหิมพานต์ไปถามหาซึงหงอคงกับแม่นางกินรี และให้เดินทางมาภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง ซึ่งหงอคงก็จะพาเจ้าดำดิ่งลงไปใต้มหาสมุทรบริเวณน่านน้ำหาดแหลมแม่พิมพ์ แล้วเจ้าก็จะได้พบกับอาจารย์ของเจ้า ถ้าเจ้ายังรอด เจ้าก็จะได้เดินทางต่อ
โอเคเดี๋ยวผมไปตามหาแล้วกัน ละลาละลา
สู้ๆนะ ช่างหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมหมอสุชาติจากศรีธัญญานะครับ ไม่ทราบว่ายาหมดหรือยังครับ ถ้าหมดแล้วเนี่ยให้เลขาสวรรค์มารับยาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากบอกคนไข้ว่าอย่าไปก่อกวนอย่าไปรบกวนวุ่นวายกับมนุษย์นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
Smile IT Service Your experience in Thailand I am Smile IT Service ส่งสมนะครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานดีระดับมืออาชีพส่งสมได้ครับคุณพี่อะไรมียินดีจัดให้งานด่วนรวดเร็วทันใช้แจ้งปัญหารู้ราคาก่อนส่งเครื่องมือพร้อมทีมช่างพร้อม